นี่ฮะวันนี้ มาเจออีกหนึ่งคันครับ RXS หนึ่งหนึ่งห้า นะของ คุณนาโก้นะ ครั้งก่อนก็ คันหนึ่งแล้วสีน้ำเงินเหมือนกันสงสัยน่าจะชอบชอบสีน้ำเงิน
ฝากช่องไป
นี่ นี่ฮะต้องการการติดต่อนะครับผม เอาแล้วก็นะเขารับสักด้วยนะ
แต่ร้านอยู่บ้าน
อ่าอยู่ที่กระทู้นะครับหมู่บ้านอะไรตรงนี้ก็เรียก ลืมชื่อหมู่บ้านแล้ว
บรรยายไปเต็มที่
<laughs> น่าน่าจะชอบสีสีน้ำเงินใช่ไหมนาโก้
ไม่ไม่ใช่คือ รถมันมา standard ไงสีอะไรเราก็ทำไปสีนั้นแหละ
อ๋อ ครั้งก่อนก็สีน้ำเงินด้วยใช่ไหมกันนั้น
ใช่อันนั้นมันเป็นน้ำเงินสีฟ้า
อ๋อ เอาสีฟ้าสีฟ้า
แต่อันนี้เป็นน้ำเงินโทนน้ำเงิน
นี่ฮะ
มีมุกนะน้ำเงินมุกนะสาดมุกลงนะดูดีๆมันจะเป็นมุกนะ เห็นไหมมันจะมี
อืม
มันไม่ใช่เป็น
อันนี้ก็คือนัด
ถ้าถ้าโดนแดดมันจะออกเป็นมุกเลย
อืม
สะเก็ดสะเก็ดเลย
อันนี้สีอะไรก็ทำเองหมดเลยใช่ไหมนะ
ใช่ทั้งคันผ่าไง
มีอุปกรณ์ อืม
คันนี้ต้องบอกว่าเราเริ่มต้นจากการผ่าเลย ผ่าเครื่องเห็นข้างในเนี่ยคือ
อ๋อ ครับ
ข้างในเนี้ยคว้านผ่า ใส่เปลี่ยนก้านใหม่ลูกปืนก้าน
ครับ
แล้วก็คว้านใส่ลูกสูบใหม่แหวนใหม่ทุกอย่าง
อืมก็คือ
เครื่องเครื่องดีแหละ
เครื่องนิ่มเปียบเลย
ครบ สุดแหละ
อืมก็คือ
แล้วก็ที่เหลือภายนอกก็ตกแต่งไปตามยุคเก้าสิบ
อืมนี่หน้าปัดยังมีโอ้ใสมากหน้าปัดก็ใสนะครับเนี่ยดู
นะ เข็มไม้หักนั่นเอง
นี่อันนี้ก็ยังอยู่
ใช่แต่ว่าเนี่ยเปิดได้อยู่
อืม ดูมาดูครับมาดูครับโอ้นี่ดู
แบตเตอรี่ใหม่ ทุกอย่างใช้ได้แต่ยังไม่ได้เข้า
โอ้ไฟ อืม
ติดหมด เน้นเน้นเน้นสมบูรณ์
เน้นคือเดิมด้วยเดิมเดิมเดิมสมบูรณ์
เน้นสมบูรณ์เน้นเน้นได้ขี่กันแบบ
ก็คือขับได้เลย
ใช่
รับไปจากนะอันนี้ฝาสีก็เต็มใช่ไหมนะ
เต็ม
โอ้ก็คือพร้อมขับครับกันนี้พร้อม
ใช่เนี่ยหก หกห้าอะไรเห็นไหมหกห้าเนี่ย
อืม นี่ดูว่าไฟลงไฟเลี้ยว
เต็ม
เนียนกิ๊บเนียนกิ๊บ
ก็เป็นตัวแต่งเดิม
นี่ดูว่าอืม
กิฟ คือติดตามได้เรื่อยๆเพราะว่าเน้นมัน
ครับ
เน้นทำแบบสนุกสนุกเนี่ยยังมีอยู่ปะล่ะ
<laughs> นี่ยังมีอีกคันนึงอันนี้
อันนี้รอปั้นอยู่
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมนะ
ใช่
ไอ เอส เหมือนกัน
เนี่ยมาเก่าอย่างเงี้ย
อืมนี่นี่ดูดูดู
ต้องมาผ่าเครื่อง
แล้วอุปกรณ์ร้านน้าก็นี่เยอะมากดูครับ
เปลี่ยน
มีตู้ยิงสายด้วยเห็นแล้ว
มีครบหมดมีปัดเงา
แล้วก็นะ น้าก็ทำ chopper ด้วยดูนี่
ใช่ใช่
อันนี้ก็เรียกอะไรสปริงเกอร์ไหมนะ
สปริงเกอร์ตัวนี้หน้ายาว
นี่สปริงเกอร์ ตอนผม สัก สักมหนึ่งมสองชอบมากเลยสปริงเกอร์
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยรถสร้างยังไม่ได้ประกอบ
อ๋อ
รอลอกสีเสร็จเห็นไหม อันนี้ powder coat อะไรเสร็จแล้วนี่เครื่องสติตัวนี้สติ
อืม
สี่ร้อย
อืม
รอสร้าง
อืม
ไม่ได้เป็นร้านนะบอกบอกบอกเดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่ร้าน
ครับครับ <laughs> ครับ
คือเราทำเพราะว่า ใจรัก
อ๋อ
อยากทำ เล่นรถเล็กเราเคยเล่นตั้งแต่เก้าสิบแล้วรถพวกนี้
ครับ
ก็เลยอยากให้ standard เดิมๆให้มันดูดีอ่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ใช่นี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆกันอีกทีนะนี่
เดินสายไฟใหม่ทุกอย่างใหม่หมด
อืมชุดไฟนี่ก็คือเดิมเลยใช่ไหมนะ
เดิมเดิมอันไหนมีเดิมเราก็เดิมไปแต่ว่าเราต่อไฟเพิ่ม
ครับ
ใส่ accessory ใหม่ให้มัน ดูให้มันแต่ง
อืม ครับครับครับ
เออแต่ว่าแต่งเดิมไง
นี่มาดูขัดสี
สีทำเองหมดสีพ่นกานะ
ก็ อืม
ไม่ใช่พ่นไม่ใช่พ่นกระป๋องนะกาเลยนะ
ครับผม นี่สะอาดวิบวับเลยตรงนี้
ปัดเงา ปัดทรายนะปัดทราย
อืม
คือสไตล์สไตล์สไตล์ที่ทำต้องเป็นปัดทราย
ครับผม
อะไรเดิมมาก็เดิมมา
อืม
พอดีตัวนี้มันมีขาแต่งมาเดิมๆของเขาอยู่มันก็เราก็ใส่ไป
อ๋อนี่
เออก็ว่าสวยดี ไม่ต้องไปใส่เหล็กเดิมมาก
ครับผม นี่ใส่ล้อหน้ากว้างหนึ่งแปดห้านะ
ใช่ ใช่ หน้ากว้าง
ลงตัว เป็นหนึ่งคันอีกที่ที่ลงตัวเลยทีเดียว
เน้นล้อหน้ากว้าง
อืม
เครื่องหาไม่มีหยดเยิ้มดูได้กิ๊บกิ๊บ
นี่เครื่องเดี๋ยวให้ดูเครื่องสะอาดไหม
ประเก็นเปลี่ยนชุดใหญ่เลยประเก็นคือชุดใหืญ่ทั้งเครื่องเลยตอนนี้
อ ม ครับผม
ต้องแห้งๆ
นี่ดูว่าไม่มีน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่มีอะไรเลยนะ
สตาร์ท ชมเลยชมเลยสตาร์ท
มาฟังเสียงฟังเสียง
ต้องมีนะ
<laughs>
เครื่องมันเย็น เครื่องฟังเสียงเครื่อง
โอ้เครื่องเงียบ
เงียบเงียบเขาบอกอ่า
ๆครับผม
ไม่ได้ย้อมแมวไง
นี่ฟังเสียงเครื่องดูแน่นๆเลยนะ
ฟังฟัง
ครับอันนี้เปลี่ยนเป็นลูกเบอร์อะไรแล้วนะ
ทุกไมโคร ดีมาก
ดีบ้า นี่ดูฟังเสียงแน่นเกียบ
เห็นไหม สังเกตรถทุกคันออกมาอย่างนี้หมดเพราะเราเราไม่ย้อมไง
ใช่ใช่กันกันที่แล้วก็เหมือนกัน
เราไม่ย้อมไงเราผ่าไง
อ๋อ กันก่อนหน้านี้ก็แน่นแบบนี้แหละครับผม
โอ้
ปล่อยไปแล้ว นี่ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆครับผม
เสียงแค่แค่แค่เงียบกิ๊บ
แล้วนี่ดูหน้าโอ้แต่ว่าหน้าปัดนี่แบบใสมากนะนะ
ใช่ใช่มันเดิมเดิม
โอ้โหดูนี่
อันนี้พยายามไม่อยากเปลี่ยน
นี่เดิมติดรถเลยดู
แอลอาร์ ติดรถเลยก็
โอ้สวยมากสวยมาก
อันนี้มันแตกมันอะไรก็มันอยู่
ไม่เป็นไรนะ
ได้
เอาแน่นแบบนี้นี่คือจบเลย
โอ้
คือเอาแบบว่าซื้อไปแล้ว
ก็ดูเสียงเลยนั่งกินเตี๋ยวยังไม่ดับเลยนะ
ใช่ครับ
เหมือนเดิม
คือพร้อมขับพร้อมขับ นี่ดู สายตรงนี้ก็ยังมีครบนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสายนี้นี่เวลาล้างนะน้ำจะเข้า เพราะผมเคยเจอมาแล้ว <laughs> พอล้าง
ต้องต้อง ไม่ได้พวกนี้
ใช่
มันต้องมีไงเพราะว่าสายมันเป็นท่ออากาศเครื่อง
ใช่ ครับ
พวกนี้ต้องมีอย่างเงี้ย
นี่
พอพอเครื่องมันได้ที่แล้วมันได้แล้ว
ครับ ให้ดูไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว นี่ไฟเลี้ยวติดนะ
เห็นไหม
นี่ดูว่าไฟเลี้ยว
ครบหมดครบหมด
เดี๋ยว
อันนี้สวิตช์เดิมมา
อ่า
แล้วล่ะ ไปเลี้ยวอะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพูดกันไปลงไปหน้าไปอะไรติดเห็นไหม
โอ้ใสเลย อันนี้ไฟหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะ
ทำ เปลี่ยนเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
โอ้นี่ว่าทำไมใสกิ๊กเลย
ประเด็นน้ำมันยังไม่ได้เติมนี่
ครับผม
กุญแจเยอะหน่อย
อืม
อันนี้ใหม่ เปลี่ยนใหม่หมดกุญแจจะเยอะหน่อย
ครับผม อ๋อ นี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ
อ่า
สองชุด
เดี๋ยวจะมีนี้เดี๋ยวทำอันนี้ให้ ตัวนี้จะเป็นกุญแจอีกดอกหนึ่ง
อ๋อ
ล็อกหมวก
อ๋อ
อ่ายังไม่ได้ทำ ก็ข้างในถามว่าตัวรูปอะไรเดิมหมดทุกอย่างเดิม
ครับผม
ตะปูแท้เดิม ถ้าถ้าจะให้ดีกว่านี้
ครับ
ก็ต้องไปหาเอาเปลี่ยนแต่ว่าดีแล้วนี่ก็ต้อง
นี่ อันนี้ดูสองทีก็ยังเห็นอยู่นะครับนี่ เกินครึ่งเกินครึ่ง เนี่ยรถพอมันเข้าที่ดูฟังเสียงดูอะ แน่นๆเลยนะ อันนี้ก็แบบว่าซื้อไปก็พร้อมขับครับ พร้อมขับ ถ้าใคร อยากจะ ทำต่อเคสก็โอเคนะ แต่ว่า แบบนี้นี่พร้อมขับแล้ว
พร้อมแล้ว
ใช่ครับ ทะเบียนก็เต็ม
สภาพ จิบจิบ ทะเบียนทะเบียนส่วนใหญ่ถ้ามาอย่างนี้เนี่ย เราจะทำแบบ ครบเลย
ครับ
ไม่ขาด เน้นไม่ขาด
อืม
เน้นโอนได้ ทุกอย่าง อะไรที่เดิมเราก็ใส่เดิมไปอะไรที่มันไม่เดิมเราก็เปลี่ยนใหม่
ครับผม
ไม่ได้เป็นอะไร แต่เสียงเครื่องฟังดูว่าแน่นๆ อันนี้คือแน่นๆเลย
แจ่มมากแจ่มมาก
เนี่ย
โอเค
น้ำมันไงแต่พอดียังไม่ได้เติม
โอ้นี่ โอ้ทับทิมก็ยังมีครบนะนะ
ใช่ใช่อันนี้นี่ของเดิมมัน
ทับทิมมีครบซ้ายขวาเลย นี่ดู
อะไรที่เดิมก็จะใส่เดิมใหม่
อืม
อย่างดีก็อาจจะพ่นสีโครงอะไรแบบนี้ใหม่ๆ
ครับผม
เรื่องสีนี่ทำใหม่หมด
ครับ
เน้นเน้นสีทะเบียนนี่ อันนี้เจ้าของเก่าเขาน่าจะเป็น
อืม
จังหวัดอะไรไม่รู้
ส่วนมากก็เป็นรถใน phuket ใช่ไหมที่น้านำมา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อคือซื้อมาอ๋อ
อันนี้จังหวัดอื่นแล้วจดจดใหม่แล้วจดมาเป็น phuket แล้ว
ครับผม โอ้แจมแจม
กิ๊บกิ๊บ ทีหล่อ
ใช่ครับ หัวท่อนี่ขัดสะอาดเลยนะนะนะ
ๆท่อใหม่
โอ้ท่อใหม่เลย
ใหม่เลย
โอ้ว่าทำไม
อะไรที่ใหม่แล้วก็ต้องใหม่ไปเลยไงเปลี่ยน
ไม่ดูอะ
ลูกปงลูกปืนล้อลูกปืนคอใหม่หมดนะต้องบอกแล้วใหม่ทั้งหมดเลยนะขี่นุ่มๆเลยนะ
อ๋อ โอ้โหแน่นแน่นครับคอแน่นเลยแล้วก็
ใหม่ ล้อเลอะใหม่หมดทุกอย่างล้อหน้าล้อหลังใหม่หมด
อืมนี่นี่ ไอ้กันเลยก็ยังเป็นเต็มอยู่
ยังมีมีเดิม
อ่า
ไอตัวอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวทำใหม่หมดพวกนี้พวกฟิล์มพวกอะไรไม่ต้องกลัว
อืม
กิฟ
สะอาดวิ่งเลย
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะนี่ติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะนี่เบอร์โทร
จบจบ สามหมื่นห้านี่จบจบ
ใช่ฮะ
สวยเลย
อืม
เดี๋ยวจะมีผลิตไปเรื่อยๆเพราะว่าเอาความสนุกเอาความชอบ
<laughs> แต่ว่า
เนี่ยเนี่ยยังอยู่ในคลังอยู่
ดีเลยนะนะนะอุปกรณ์ครบเลย แม่
เราไม่ได้ใช่ร้านนะเราทำเพราะความชอบ
ครับผม
ใช่ใช่เน้นชอบ เน้นรักใจรัก
<laughs>
ปกติทำรถใหญ่ใช่ป่ะเราก็มาย้ายมาทำรถพวกนี้แนวเก้าสิบเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมันดีอ่ะ
ครับผม ครับ
แต่เน้นเดิมเน้นออกมาสภาพเดิม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูคันนี้รอดูคันนี้
ใช่ใช่คันนี้ก็คันนี้สีน้ำตาลเดิม
อืมดู
เจ้าของจะได้รถชื่อเจ้าของ
ครับ
ทะเบียนไม่ขาดครบ
อืม
รอทำสี
โอเค
สีเตรียมไปละสีเบอร์มันเตรียมไปเรียบร้อยแล้ว
ก็คือน้าก็พ่นเองที่นี่เลย
ที่นี่ไง
อืม
เขาแขวนพ่นที่นี่ ครบหมด
เพราะว่านี่ อุปกรณ์ก็คือถือว่าครบเลยนะนะ
ครบ
ทุกอย่าง
นี่ไงล้อนี่ไงล้อมันรอ
อืมอ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่
รอเห็นไหมยางนอกยางหน้า
โอ้ยางมาแล้วยางมาแล้ว โอ้นี่ยางลายสมัยก่อนเลย
ไม่ใหม่ไม่ใหม่ใช่ใช่ก็เนี่ยที่ใส่นั่นน่ะ
<laughs> ลายตรงครับครับ
ใช่ป่ะพวก ล้อทองอะไรก็นะ สั่งมาไว้
อ๋อดูฮะอืม
เตรียมใส่คันนี้
ครับผม
ล้อเล็กเราไม่ใส่เห็นไหมล้อเล็กเราจะไม่เอาเลยถอดหรอก
ครับครับ เดี๋ยวรอดูกันนี้น่าจะสวยแน่นอน
หรือไปเป็นล้อนู้นหมดเลย
แน่นอน
สีทองเข้ม
ครับผม
เราจะเล่นเป็นแบบนั้นหมดเลย
อืม
เห็นไหม ก็ติดตามได้
ครับผม
อย่าเดี๋ยวจะลง YouTube นะช่องล่องล้อคัสตอม
ครับผม
ติดตามชมได้แล้วก็จะมีงานบันเทิงเกี่ยวกับรถนี่แหละ
อ่า
มากมาย
นี่
สนุกสนุก
มาทิ้งท้ายกับคันนี้นิดนึงอะ ชอบมากเลยเมื่อก่อน
อันนี้เครื่องพัน
โอ้โหนี่มันใช้เครื่องอะไรครับนั่นเนี่ย
เครื่องพันเครื่อง ซี บี ซี บี พัน
อ๋อ ซี บี พัน
ใช่
โอ้โหแรงแน่นอน
อันนี้โอ้โหถ้าอธิบายนี่เยอะไอตัวนี้มันเป็นน็อตใช่ไหม
<laughs> ครับผม
แต่เป็นกล่องไฟ
อ่าอ๋อเอากล่องไฟมาใส่
เก็บเป็นกล่องไฟเอากล่อง
อ๋อ
เอาถัง ถังดับเพลิงอะมาทำ
ครับครับ
แล้วก็ custom
อ๋อ ซี บี พันในตัวคล้ายๆกับซูเปอร์โฟนะโอ้
ใช่ Super Four แหละ สูบเรียง Super Four หมด
แต่ตัวนี้เป็น
ก็คือเป็นซี
พันเลย
บี หมด
โอ้หนักน่าดู
เบา
เบาอ่ะ
เบาเบามาก
<laughs> นี่สวยมากดูสวยมาก
ขี่สบาย
นี่ดูท่อให้ดูท่อ อ่า
อันนี้ก็เรียกแถม
แถมแถมแถมใช่ใช่ นี่ดู
<laughs> มาได้มาทำ มามามาทำมาชมได้มาดูในคลิปได้เพราะว่าของเราทำไม่ใช่ว่าเป็นร้าน
ครับผม อืมอืม
ทำด้วยใจกำไรไม่เยอะหรอก
ครับ
หาเครื่องไม่ได้แล้วสามหมื่นห้า
ใช่ใช่
เนี่ยไอ้ เนี่ยจะมีมุกเห็นไหมเป็นเม็ดมุกมุก
อืม
สะท้อนแสงมันจะออกอีกสีเลย
ตอนคือจะเจอแดดก็คือแบบ
โอ้
วิ่งเลย
โอ้กว่าจะพ่นได้นี่ต้องซ้อนสีเยอะนะ
อืม
กว่าจะออกมาได้ขนาดนี้
โอเคสามหมื่นห้านะถ้าใครสนใจนะครับโทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ ครั้งก่อนนี่ผมก็ให้เบอร์โทรผมไปก็โทรกันมาเยอะเหมือนกันกันกันแรกกันแรกนี่ขายไปแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเบอร์โทรนี้เลยนะไม่ต้องติดต่อมาผ่านผมแล้วนะครับติดต่อโทรหา
เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆมีลงมีทำเรื่อยๆทำไม่หยุดหรอกไปเรื่อยๆ
นาโก้โดยตรงเลย ได้มาเจอเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้านนะใน phuket นะ ร้านทำมอเตอร์ไซค์พวก อาร์ เอ็กซ์ แซด Yamaha เสื้อลมนะ ของผมก็มี แต่ว่า <laughs> ยังไม่เสร็จ เอาละโอเคขอบคุณนาโก้มากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ